ครับ สวัสดีครับ วันนี้ครัวลุงเทียมพาแอ่วพาแซ่บ วันนี้ผมมาตลาดสะพานปลาหัวหินครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดู ตลาดสะพานปลาว่ามีอะไรน่ากินบ้างไหมครับครับ ติดตามชมครับ อันนี้เก้าอี้นวด
ออกได้ก็ไม่เอา เดี๋ยววันนี้มันก็เริ่มเบาแล้วอ่ะ พรุ่งนี้ก็เบาแล้ว
ลมมันแรงข้าวไข่เจียวไหมคะ
จ่ายคนละครึ่งไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้จ่ายแค่ทุกร้านปะ
ได้แค่ทุกร้านนะคะ
หรอ โอเคเลย เดี๋ยวขอออกสื่อก่อน
ได้ค่ะ
<laughs> จะได้โปรโมทตลาดนัดสะพานปลา
ยินดีมากเลยค่ะ
คนจะได้ไปเที่ยวกันเยอะๆ <laughs> ครับ
เอาแซลมอนแทนก็ได้ Yeah. ไม่มีถ้าจะเอาแทนแซลมอนแทนก็ได้ Yeah.
ว้ายจระเข้ ไม้เท่าไหร่ครับเนื้อจระเข้อะ
ไม้ละ20จ้า
ไม้ละ20จ่ายคนละครึ่งปะ จ่ายเราขึ้นมา
ป้าจ้า
อ๋อ
มึงอ่ะเหี้ยตรงตรงนั้น
อืม
แล้วก็ไปด้วยเลย
<laughs> จับหลัก อืม เอ้าเรือไปไหนวะ
แป้งทำเองน้ำจิ้มทำเองทั้งนั้นเลยนะครับ
อร่อยไหม
อร่อยครับดูได้เลยของเราจะไม่อมน้ำมันเลยนะครับดูได้เลย
โอ้โห ดูน่าทานเลยอ่ะ
ใส่กล่อง นะครับแป๊บนึงครับ ของเราไม่ใช่คุยนะครับ
โหวันนี้ลมแรงลมแรงนะลุง
ลมแรงฮะแรงมาหลายวันแล้วครับ
ลมแรงเย็นสบาย
ของเราในหัวหินหาทานไม่ได้แล้วนะครับไม่มี เดี๋ยวก่อนนะ
ผมสองจานเนอะ
สองจานใช่ไหมครับ
จ่ายคนละครึ่งนะ
ครับผม เอาเลยทำก่อนเลย <laughs> เดี๋ยวลุงงงครับ ลุงเพิ่งเป็นใหม่ๆ
บอก ลุงยังไม่เก่ง
ครับผมเพิ่งเป็นเนี่ยเพิ่งทำครับ
<laughs> ผมมาคราวที่แล้วก็มาไม่เห็นมีจ่ายคนละครึ่งเลย แต่พอมาตอนหลังโอ้โหจ่ายคนละครึ่งเยอะมาก
มันได้พอได้ยอดหน่อยครับ
เนอะ สมัครไปเถอะ
ครับผม
อ่า
ได้ไหม ยังไม่ค่อยจะคล่องเลย
สองจานนะลุง
<laughs> สองจานครับ100 บาทครับ
สองจาน100โอเค
ครับนะ เข้าไหมครับ
กดแล้วเด้อ
ได้ครับผม
อ่า ลุงโอนแล้วเด้อโอน
เข้าแล้วครับ
ครัวเจ๊ปาง ครับเดี๋ยวให้ลูกชาย
ครับผม
ผมไปนะสองจาน
นี่ได้จานแล้วเดี๋ยวจานหนึ่ง
โอเคเลยเดี๋ยวจะชิมนะอร่อยไม่อร่อย
ดูหอยได้เลยครับหอยมาจากบ้านแหลมครับหอยสดๆครับ
อืม หอยตัวใหญ่อ่ะ
ครับผมมีที่นี่ที่เดียวนะครับกล้าท้าได้เลยนะจะ
หอยใหญ่ใส่กระทะเนอะ อย่าใส่ครกนะ
ใช่ครับ
ใส่ครกไม่เอา
ของเขาโดยมากเขาจะใช้น้ำมันกันเยอะครับของผมดู
ใช่ผมไม่ชอบน้ำมันเพราะมันเยอะ
ผมจะเข้าให้ลูกค้าผมจะไม่ใช้น้ำมันเลยนะฮะ
ผมจะแห้งๆเหมือนกินผัดไทยอ่ะผัดไทยมันแผลบเลย
ใช่ครับ ไอ
อ่ะเก็ต ได้ละ
จะวางในตัวเล็กหน่อย
โอ้ยสวย
เห็นไหมแห้งครับ
กรอบ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงได้จานแล้ว นี่นะฮะดูแล้วดูเลยไม่มีน้ำมันนะครับของเราไม่เอาน้ำมันครับไม่ทอดอย่างเดียวครับที่ใช้น้ำมัน
อืม ใช่ลุงผัดแห้งๆอ่ะ เหมือนแป้งโรตีเลยอ่ะ
ครับผม เดี๋ยวนะ นี่ลองทานครับ
ครับผม
แป้งผมมีรสชาตินะฮะไม่ใช่ว่าอุ้ย
อืม อืมไม่เป็นไรครับ
ไม่ใช่ว่าแป้งธรรมดาแป้งผมผสมเองครับ
อืมแปลกอ่ะ
น้ำจิ้มผมก็ทำเองนะฮะซื้อซอสมา ทำเองหมดเลยซื้อซอสมาตั้งไฟใหม่หมดเลยครับ ใส่น้ำตาลใส่ ชูรสใส่เกลือใส่น้ำส้ม
อ่ะแล้วซอสล่ะซอสน้ำพริกล่ะ
ซอสเราเอาซื้อซอสมานะซื้อซอสมาแล้วมาตั้งกระทะ ใส่น้ำตาล ใส่เกลือใส่ชูรสแล้วใส่น้ำส้มโขลกพริกใส่อีก
ครับ อืม
ของเราไม่ใช่ว่าเอามาแล้วทำให้ลูกค้าเสร็จอย่างเดียวเสร็จสับไม่ใช่ครับ ระวังนะครับ
อืมน่ากินลุง
ของผม จานก็ต้องใช้ใบตองห่อนะระวังนะครับ ทีนี้จานโฟมก็ไม่ให้ใช้ไม่ใช้จานกระดาษจานนั่นแหละ ก็ต้องใช้ใบตองรอง
ใครมาอย่าลืมอุดหนุนคุณลุงนะครับ ครัวเจ๊ปางครับ หอยทอด ตลาดสะพานปลาหัวหินครับ เริ่มชุลมุนกันแล้วครับ สงสัยจะหิว <laughs> สงสัยจะหิวแน่ๆเลย
เก็ตหอยอะปลาหมึก ไม่อิ่มมาซื้อใหม่ วันนี้ปลาเลี้ยงเต็มที่ วันนี้ลุงเทียมเลี้ยงเต็มที่ ไหนลองพูดสิ เก็ต ครัวลุงเทียมพาแอ่วพาแซ่บ เอาดิ ไหน พูดดังๆ อ่ะพูดดังๆ หันมองกล้องด้วย ครัวลุงเทียม พาแอ่วพาแซ่บ พาแอ่วพาแซ่บ เฮ้ยมึงมองหา หนูมองหากล้องก่อนสิ มองกล้องด้วยครัวลุงเทียมพาแอ่วพาแซ่บครัวลุงเทียมพาแอ่วพาแซ่บ พูดเหมือนไม่อยากจะพูดเลยกู